หลายคนไม่เคยรู้ใช่ไหมครับว่าลูกเนี่ยไม่ต้องรับชำระหนี้แทนพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ความจริงคืออะไรครับ เราจะมาเล่าสู่กันฟังหนี้มันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวมรดกต้องไปจ่ายเจ้าหนี้ก่อน ถ้าเหลือก็แบ่ง ถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องแบ่ง ทายาทมีสิทธิ์แต่รับกับรับไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไปจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผิดก็คือไม่ยอมไปจ่ายเจ้าหนี้ แต่เอามาแบ่งให้แก่ทายาทและนั่นคือเหตุที่เจ้าหนี้มาฟ้อง เพราะคุณย้ายทรัพย์สินของลูกหนี้ไป และก็เอามาแบ่งคุณจึงถูกฟ้อง ดีนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะฟ้องคดีอาญาไปด้วย เห็นความน่ากลัวของมันไหม หลักการนะครับทายาทโดยเฉพาะผู้จัดการมรดกคุณต้องจ่ายหนี้ให้เรียบร้อยก่อน เหลือแล้วค่อยเอามาแบ่ง ถ้าไปเอามาต่างคนต่างอยากได้มา ระวังเจ้าหนี้จะเลือกช้อปปิ้งเลยครับว่าจะฟ้องใครดี พอรู้แล้วนะครับว่าลูกไม่ต้องรับผิดชอบกับหนี้ของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณที่มีความเสี่ยงตรงนี้ กับเรื่องของหนี้ของพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณมีปัญหาเรื่องอะไรอีกไหม ลองคอมเมนต์พิมพ์ปรึกษากันเข้ามา แล้วผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง